สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ มารับชมบรรยากาศนะคะ รับชมบรรยากาศ ในท้องถนน ที่ไวแดงขับอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าประมาณว่า ก็อยู่ในประมาณนี้เลย ที่ทุกคน ชมคลิปอยู่นะคะ ก็ เป็นมายังไง มาแบบไหน แต่ในเมืองของที่ไวแดงอยู่นะคะ ก็เป็นเมืองย่อยของ เอ่อ เป็นเมืองย่อยของ ของเบเกนนะคะ เบเกน ไวแดงก็เป็นคนบ้านนอก เป็นคนบ้านนอก นอก นอกจริงๆค่ะ อันนี้ก็คือว่า ถนนหนทางของไวแดงก็ขับไป บ้านนะคะ กลับบ้านนะคะ แต่จะเป็นยังไงก็ชมนะคะ รับชมด้วยนะคะ ทุกคน ใน ในอะไรอะ เดี๋ยวไวแดงคิดคำพูดก่อน <laughs> จะให้ไวแดงพูดถึงเรื่องอะไร การใช้ถนนใช่ไหมคะ แต่ถ้าว่าถนนที่ว่าไวแดงขับออกมาแล้วก็คือว่าเป็น เป็นบ้านนอก เป็นเมืองนอกแล้วใช่ไหมคะ ก็คือว่า ก็ใช้ถนนแบบว่าโล่งนะคะ โล่ง แต่การใช้ถนนน่ะ มัน เราต้องใช้แบบระมัดระวังเนาะ เราต้องแบบระมัดระวัง ที่ไฟแดงขับมาหรือขับผ่านไปก็เห็นนะคะ เห็น เห็นอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ สังเกตเลยนะคะ สังเกต สังเกตดูเลยตอนนี้เลยนะคะ นี่ มันจะมีรถนะคะ มันจะมีรถที่ว่าถลายลื่นหรือประมาณว่ามีอุบัติเหตุนะคะ เห็นไหมคะ ตรงซ้ายมือนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มันก็จะประมาณนั้นเลย การใช้ การใช้ถนน การใช้รถ ขับขี่รถ ใช้ถนนนะคะ ต้องระมัดระวังจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองของไวแดงนะคะ ไวแดงก็จะกลับบ้าน อันนี้เป็นเส้นทางที่ว่าไวแดงกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน เส้นทางก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ มันไม่มีรถก็จริงนะ แต่เราก็ต้องขับโดยที่ว่าระมัดระวัง เพราะว่ามันเป็น หิมะตกแล้วก็มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง ถึงไม่มี ถึงไม่มีหิมะอยู่ใน ในถนนก็จริง แต่มันก็ มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง เราต้องระมัดระวัง ระมัดระวังมากๆจริงๆค่ะ มันก็ใกล้จะถึงเมืองของไวแดงแล้วนะคะ การขับขี่ของไวแดงมันก็ใช้เวลานานจริงนะ ใช้เวลานานกับการขับขี่มากๆ ไวแดงก็ อืม ยังไงอะ มันก็ทน มันก็อยู่ได้นะคะ อยู่ได้ อยู่ได้โดยที่ว่าเรา โดยที่ว่าเรา เอ่อ ตั้งใจอะ เออ ตั้งใจแล้วก็ ประมาณว่าเราเลือกอะ อืม ใช่ไหมคะ เราเลือกที่จะอยู่แบบนี้ หรือเราเลือกที่ กับการที่เลือกอะ มันมีหลายเลือกเนาะ หลายอย่าง หลายแบบ ว่าคนเราอะจะเลือกเอาแบบไหน แต่สำหรับในชีวิตของไวแดงเลยก็ประมาณนี้เลยค่ะ ขับเข้าเมืองก็โอ้โห นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ชั่วโมงกว่า ถ้า ถ้าเราขับในลิมิตหรือเราขับแบบสบายๆนะคะ ก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่งถึงเมือง เห็นไหมคะ รอบข้างๆหมู่บ้าน หรือถนนหนทางนะคะ การใช้ถนนเนาะ มันก็ไม่มี มัน มันเงียบอะค่ะ มันไม่มีรถวิ่งผ่าน แต่ก็ขับสบายๆแล้ว ใช่ไหม <chuckles> แบบนี้เลย ชมเอาในคลิปนะคะ ในคลิปที่ผ่าน ที่ผ่านมาหรือตอนนี้คลิปนี้นะคะ อยู่แบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้ บ้านก็ห่างกัน บ้านห่างกันมากนะคะ นอกจากว่าถ้าเป็นหมู่บ้าน แต่มันจะเป็นหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ว่าสร้างแล้วติดกัน แต่ไวน์แดงชอบนะ ชอบนะค่ะ ชอบการที่ว่าอยู่ อยู่ออกมาค่ะ แบบ แบบนี้นะคะ หลังห่างๆ อยู่ห่างๆ เงี้ยค่ะ ก็คือประมาณว่ามันอิสระนะคะ ถ้าว่าอยู่ในชุมชนอะ แล้วก็บ้านชิดกันอะ เราก็ต้องเกรงใจใช่ไหม แต่การเกรงใจอะมันมีอยู่แล้ว มันอยู่ใน เป็นส่วนตัวของบุคคลอยู่แล้ว แต่ทีนี้มัน เขา อ่า ใช้ชีวิตอยู่ อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ เขาไม่ได้ก้าวก่ายถึงเรื่องอะไรนะ เขาไม่ได้มาที่ว่าจะมาพูดมาอะไรอย่างงี้ไม่ค่ะ แต่ถ้าว่าเรื่องหนักหนาเรื่องที่ว่าเสียงดังหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเงี้ย ก็นู่นแหละ ส่งถึงตำรวจนะคะ ตำรวจเขาจะมาเคลียร์เลย แต่เพื่อนบ้านข้างบ้านเขาจะไม่มาเคลียร์นะ อันนี้พูดถึงในเรื่องชนบทนะคะ อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ใน อ่า หมู่บ้าน บ้าน บ้านใกล้เคียงนะคะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงหมู่บ้านของไวน์แดงแล้วนะคะ แต่ก็ ก็ทุก ทุกๆคนที่ว่าติดตามไวน์แดงก็คงจะรู้จะเห็นเนาะ มันก็บ้านไวน์แดงก็อยู่ใน ใน ในหมู่บ้านเนาะ เป็นหมู่บ้าน มันก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะนะคะ เพื่อนบ้านเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ เอ่อ ได้จบลงแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ